ฉีกทุกกฎของการใช้ชีวิตเดิมๆ ให้โลดแล่นไปกับอารมณ์สปอร์ตเรซซิ่งที่กำลังสร้างกระแสร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ของไลฟ์สไตล์รถปิกอัพที่ยาวนานกว่า 12 ปี เลยขอมาเสิร์ฟความมันมิตรใหม่ฉลองความสำเร็จกันเลยทีเดียวครับ
ค่ะท่านประธานฮาตาก็เล่าว่านะคะ Isuzu X Series เปิดตัวครั้งแรกที่ประเทศไทยเมื่อปี 2553 หรือเมื่อ 12 ปีมาแล้วนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะสร้าง segment ใหม่ในตลาดรถปิกอัพนั่นคือไลฟ์สไตล์ปิกอัพด้วยรูปลักษณ์อันโดดเด่นนะคะ มีเอกลักษณ์ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งครบจากโรงงานทำให้ X Series ประสบความสำเร็จในการสร้าง segment ใหม่ตามแผนที่วางไว้นะคะ ทำให้ผู้ใช้รถทุกรุ่นทุกวัยหันมาสนใจ X Series โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยสนใจรถปิกอัพมาก่อนนะคะ ประสบความสำเร็จตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ นี่คือความสำเร็จในการเฉลิมฉลองในวันนี้นะคะ New Isuzu X Series ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ มีทั้งหมด 4 รุ่นนะคะ รุ่น Speed 2 ประตูและ 4 ประตู รุ่น Highlander 2 ประตูและ 4 ประตู มี 3 สีให้เลือกคือเทา ดำ และขาวนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านประธานและคุณคาซาร่ามากนะคะ และยินดีกับความสำเร็จ 12 ปีของ X Series ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ร่วมสัมผัสประสบการณ์ความเร้าใจใหม่ Isuzu X-Series Infinite X-Life มันมิตรใหม่ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศ